สวัสดีค่ะเพื่อนๆเสียงโคก เดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็เป็น เดือนที่กษัตริย์เขมรผู้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของกัมพูชาพระองค์หนึ่ง คือพระบาทนโรดมสีหนุ จริงๆแล้ว จุดเริ่มต้นของเราในหัวข้อนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของรัฐธรรมนูญของกัมพูชานะคะ ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ทศวรรษ 1940 จนมาถึงปัจจุบันก็ยังเป็นปัญหาแล้วก็เป็นเหมือนกับกับดักทางการเมืองร่วมสมัยของกัมพูชา มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมดิฉันถึงเชิญใจโหรามาสนทนาร่วมกัน มันเป็นไปได้หรืออย่างไรทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็เป็นกับดักในแต่ละยุคในแต่ละระบอบที่ผ่านมา แล้วโดยเฉพาะอดีตกษัตริย์นโรดมสีหนุซึ่งทรงเล่นแร่แปรธาตุกับการสร้างทำลายแก้ไขแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่พระองค์พึงพอใจในรัฐธรรมนูญฉบับแรกหรือว่าฉบับต่อมาที่พระองค์ใช้ปกครองบ้านเมืองแล้วต่อมาก็กลายเป็นสิ่งที่พระองค์จะต้องกลับมาเหมือนชดใช้ในการสร้างสถาปนารัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ในปี 1991 จนมาสู่การเมืองปัจจุบันของกัมพูชากระนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ยังอยู่ในวาระแห่งความพยายะหรือว่าความเป็น จุดบอดของการที่จะไม่สามารถไปต่อในแง่ของการเห็นพ้องต้องกันในประชาชนมันคืออะไร เราเชิญใจโหรามาคุยกันสำหรับเดือนตุลาคมเดือนประสูติของอดีตกษัตริย์กัมพูชาผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สถาปนาเอกราชกัมพูชายุคใหม่ดิฉันเองกำลังนึกถึงการถือกำเนิดของพระองค์ในช่วงเวลาสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์กัมพูชาโดยเฉพาะกำรงกาแก่ตุมรงรัฐธรรมนูญขแมระบบกษัตริย์ขแมโดยพระบาทนโรดมสีหนุก็คือว่า Le projet de réforme constitutionnelle du roi Norodom Sihanouk ในการแก้รัฐธรรมนูญเขมรของกัมพูชาโดยพระมหากษัตริย์เขมรที่มีพระนามว่าพระบาทนโรดมสีหนุ ทำไมดิฉันถึงคิดถึงเรื่องนี้ล่ะคะเพราะว่ามันมีความสำคัญมากจนถึงทุกวันนี้กัมพูชาก็ยังติดกับดักเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะคะ แล้วสิ่งที่ด้านหนึ่งคือฝ่ายรัฐบาล ที่ทางเขมรเรียกว่ารัฐกันอำนาจเนี่ยก็ยังถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่โดยกล่าวหาผู้ต่อต้านว่ากำลังจะกลับไปสู่แนวคิดในการใช้รัฐธรรมนูญก็คือว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นเลยแต่เป็นแค่ข้อตกลงกรุงปารีสข้อตกลงของเขมร3ฝ่ายแต่ดิฉันมักจะเรียก4ฝ่ายนะคะโดยไม่ลืมบุคคลสำคัญฝ่ายที่4 นั่นก็คือซอนซานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงนะคะในการรวบรวมฝ่ายต่างๆ เพียงแต่ว่าในบทบาทของการจดจำทางประวัติศาสตร์แล้วจะเป็นกษัตริย์นโรดมสีหนุซะมากกว่าเอาละค่ะเราก็จะมาคุยว่าทำไมทางกัมพูชายังมีแนวคิดที่วนเวียนไปสู่ปฐมบทของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เป็นข้อตกลงที่กรุงปารีสในปี 1991 และเป็น เดือนตุลาคมคือเดือนนี้ซึ่งมีการเฉลิมฉลองกันในข้อตกลงดังกล่าวนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้จึงมีความสำคัญอย่างมาก ไม่เพียงแต่ว่าเป็นเดือนเกิดของกษัตริย์เขมรพระองค์นี้แต่ว่าสิ่งที่ดิฉันอยากจะพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะขอเกริ่นหน่อยนะคะที่จริงโดยว่าดิฉันชอบเก็บดอกไม้ริมทางเช่นกรณีปฐมบทของการเมืองกัมพูชาสมัยใหม่ซึ่งเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญแล้วมันก็ไม่สามารถจะแก้รัฐธรรมนูญได้เลยหรือว่ามีการสถาปนารัฐธรรมนูญที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายได้ไงคะแม้จนกระทั่งบัดนี้การเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญกัมพูชาที่เกี่ยวกับกษัตริย์พระบาทนโรดมสีหนุมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ยุคที่มีการเจรจาสันติภาพที่กรุงเจนีวาคือเป็นการเจรจาเพื่อให้เขมรได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสอย่างปิ้นลินอย่างเต็มฉบับคือเริ่มก็ประมาณ 1944 หลังจากเวียดนามเริ่มจะได้เอกราชไม่นานเนี่ยกัมพูชาก็เริ่มที่จะแบบต่อรองแล้วก็ไป จัดการทำประเทศตัวเองที่กำลังแบกบักให้เข้ามาสู่ร่องรอยแล้วก็พยายามที่จะมีการก่อตั้งตัวแทนแต่ละฝ่ายของตัวเองเนี่ยไปเจรจากับฝรั่งเศสแล้วก็ได้ใช้ประเทศที่3คือที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่กรุงเจนีวานั่นเองแล้วก็จนกระทั่งเรื่อยมาฝรั่งเศสก็ให้เอกราชกัมพูชาจริงๆแล้วฝรั่งเศสเนี่ยให้เอกราชกัมพูชามาก่อนหน้านั้นแล้วก็ไม่ต่างจากเวียดนาม สำหรับกัมพูชาเนี่ยมีการรั้งรอที่จะไม่ให้เอกราชแก่เขมรอย่างเต็มฉบับอย่างเต็มรูปแบบแต่ว่าได้มีการเข้ามาใช้อำนาจต่างๆแล้วการเข้ามาของฝรั่งเศสหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ในแง่หนึ่งฝรั่งเศสเนี่ยสามารถที่จะทำให้กัมพูชาเนี่ยได้เขตต่างๆที่กัมพูชารู้สึกว่าตัวเองสูญเสียไปเช่นพระตะบองเสียมราชศรีโสภณกับทางฝ่ายไทยหรือฝ่ายเสียมนะคะแต่ฝรั่งเศสก็ทำให้กัมพูชาเนี่ยสูญเสียแผ่นดินที่กว้างใหญ่มากในเขตกัมพูชาใต้ที่ปัจจุบันคือเวียดนามหรือแคว้นโคชินจีน เหล่านี้มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังก็ด้านหนึ่งก็คือว่าการต่อสู้ด้านเอกราชต่อฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงมากแล้วก็เป็นเรื่องที่พาดพิงเกี่ยวข้องกับฉบับรัฐธรรมนูญนะคะแล้วรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่จะได้เอกราชจากฝรั่งเศสเนี่ยคือมันหมายความว่าก่อนปี 1953 ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีการก่อตั้งรัฐบาลร่างรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็น กัมมะหรือว่าเป็นวิบากกรรมหรือว่าจะเป็นกรรมใดกรรมหนึ่งของกษัตริย์เขมรคือพระบาทนโรดมสีหนุก็ว่าได้เพราะว่า เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย พระองค์ก็ต้องมานั่งเจรจา ในรูปแบบของเขมรสี่ฝ่ายที่กรุงปารีสแล้วว่าด้วยรัฐธรรมนูญเหมือนเดิมเป๊ะเลยทุกอย่างมันเหมือนกับเป็นการสร้างประเทศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยแบบบทหรือแม่บทของรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปี 1991 แล้วจนปัจจุบันเนี่ยปัญหารัฐธรรมนูญในกัมพูชาก็ยังเรื้อรังแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ฝ่ายเห็นต่างจากรัฐอำนาจหรือรัฐบาลกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยต้องการจะกลับไปรื้อฟื้นณจุดตั้งต้นนั้นคือพูดง่ายๆคือ ไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับที่รัฐบาลของคุณมาแนทเนี่ยบริหารอยู่ว่างั้นเถอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดที่จะถือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวที่จะเจรจาได้แต่ก็มีฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐบาลกัมพูชาซึ่งส่วนใหญ่และเป็นกลุ่มที่อยู่ในต่างแดนทั้งฝรั่งเศสออสเตรเลีย แล้วก็ที่สหรัฐเนี่ยได้รวมตัวกันนะคะตัวตั้งตัวตีส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ที่สหรัฐเพื่อที่จะก่อตั้งเรียกว่าจลนาก็ได้ค่ะกลุ่มที่จะกลับเข้าไป ถือเอา รัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นข้อตกลงร่วมกันแล้วในนั้นเนี่ยจะมีแบบบทหลักให้เขมรทั้งสี่ฝ่ายยอมรับขณะนั้นก่อนที่จะนำแม่บทที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับร่างจากปารีสเนี่ยมาดำเนินการต่อที่รัฐบาลเฉพาะการก่อตั้งขึ้นก่อนจะมีการเลือกตั้งในปี 1993 ที่วัดพนมเนี่ยแล้วก็เป็นการยอมรับโดยรัฐบาลเฉพาะการตอนนั้นเนี่ยก็มาจากเขมรสี่ฝ่ายมีฝ่ายซ้อนซานฝ่ายเขียวสัมพันธ์ในนามของเขมรแดง สีหนุในนามของพรรคฟุนซินเปกแล้วก็ฝ่ายของฮุนเซนในนามของพรรคประชาชนทีนี้พอเราย้อนไปเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ความพยายามของกลุ่มจลนาตั้งแต่ที่มีการเจรจาเอกราชกัมพูชาที่เจนีวาแล้วก็มาสู่ข้อตกลงที่กรุงเจนีวาจนกัมพูชาได้เอกราชนั้นไม่ทราบอดีตกษัตริย์กัมพูชาพระองค์นี้เนี่ยทรงตระหนักหรือไม่ว่าพระองค์เนี่ยมีกรรมะหรือว่ากรรมอันต่อเนื่องสืบกรณีรัฐธรรมนูญกัมพูชาฉบับแรกซึ่งพระองค์ก็มีส่วนทั้งที่มีการก่อตั้งเห็นพ้องกับฝ่ายประชาธิปไตยนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยพระองค์ก็มีกรมโรงกาก็คือมีแนวคิดที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนั้นแล้วก็กลายมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับของพระองค์ไปแล้วยังเกิดเหตุการณ์ทำให้ประเทศกัมพูชาเข้ามายุคมืดมาถึงวันนี้นโรดมสีหนุเป็นวิธีคิดเชิงการเมืองเชิงจารีตมากเกินไปค่ะดิฉันจะขอถกเรื่องนี้กับใจโหรา สวัสดีค่ะเสียมโคกรู้สึกการเกริ่นนำของคุณทำให้ดิฉันรู้สึกหูตาสว่างขึ้นมากเลยค่ะ อย่างน้อยๆดิฉันก็ได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่า L'ambiance de la conférence de Genève คือหมายถึงบรรยากาศในสันนิสิตในข้อตกลงที่กรุงเจนีวาในปี 1954 ระหว่างกัมพูชาและฝรั่งเศสเนี่ยมันมีความสำคัญมากถึงขั้นว่า ในที่สุดแม้ว่า 1953 ที่กล่าวกันว่าฝรั่งเศสให้เอกราชแก่กัมพูชาอย่างเป็นลิ้นอย่างเต็มฉบับแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีบรรยากาศในการถกสันนิสิตที่กรุงเจนีวาในปีต่อมาคือ 1954 ครั้งนั้นเนี่ยก็มีความสำคัญมากว่าฝ่ายต่างๆที่จะทำให้กัมพูชาเนี่ยเข้าสู่การปกครองตนเองอย่างแท้จริงเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยวันที่ 28 มิถุนายนของปี 1953 ซึ่งถือเป็นวันที่เรียกว่าลาโมบิลาซิยง คือเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มฝ่ายต่างๆของกัมพูชาเนี่ยได้เข้าไปกระโจนเข้าไปสู่การเตรียมเตียหรือว่าการพยายามเรียกร้องเอกราชไม่ได้หมายถึงเป็นความสำเร็จในกิจพร้อมเพรียงของพระบาทนโรดมสีหนุแต่ผู้เดียว แต่พระองค์ก็ได้ถูกพูดถึงอยู่ในประวัติศาสตร์แต่ผู้เดียวเสมอ โดยเฉพาะกลุ่มจลนาประชาธิปไตยจนทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยยอมคืนอำนาจเอกราชให้กับเขมร แต่ประเด็นก็คือว่าลัทธิประชาธิปไตยในตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้ถือเอาเรื่องการได้เอกราชของเขมรเป็นความสำเร็จนะแต่ถือเรื่องการวางรากฐานรัฐธรรมนูญเป็นความสำเร็จคืออย่างนี้ค่ะเสียมความคิดของอดีตกษัตริย์นโรดมสีหนุเนี่ยเนื่องจากว่าพระองค์ทรงอยู่ในระบอบของราชสำนักก็ทำให้พระองค์เนี่ยมีวิธีคิดแบบราชสำนักแบบแนวจารีตไงคะ แล้วก็นั่นก็อาจจะนำมาซึ่งเวียสนาในคณะพรรคประชาธิปไตยหนึ่งจลนาอิสระขแม หมายความว่ายังไงล่ะคะก็ ในเมื่อพระองค์มีแนวคิดแบบจารีตเช่นนั้นฉันใดก็เลยทำให้เวียสนาหรือวาสนากลุ่มประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นในคณะพรรคประชาธิปไตยหรือหนึ่งในจลนาอิสระขแมดิฉันต้อง อธิบายนิดนึงว่าในคณะพรรคประชาธิปไตยคุณก็รู้อยู่แล้วในกลุ่มของซึงงอกทานกลุ่มนี้ถูกกวาดล้างให้ล้มหายตายจากไปในประวัติศาสตร์เขมรแล้วจนบัดนี้เฉพาะแต่เรื่องของนโรดมสีหนุคำว่าเวียสนาหรือวาสนาของลัทธิประชาธิปไตยในกัมพูชาต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าความที่พระองค์เนี่ย มีกับดักคือเกิดมาถือกำเนิดมีชาติตระกูลและกำเนิดเกิดมาทางพระมหากษัตริย์เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าอดีตกษัตริย์สีหนุซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพระองค์ยังไม่ได้ลาฐานันดรในตำแหน่งพระมหากษัตริย์พระองค์ก็ได้รับความใกล้ชิดจากฝรั่งเศสอย่างมากๆอันนี้เป็นข้อย้อนแย้งใช่ไหมคะคุณเซียมว่าพระองค์จะต่อสู้เพื่อนำมาซึ่งเอกราชอย่างสมบูรณ์ให้แก่เขมรได้อย่างไรในเมื่อพระองค์เนี่ยใกล้ชิดกับฝ่ายปกครองของ ฝรั่งเศสและพระองค์ต่างหากที่เป็นผู้ที่รั้งรอหรือว่าเรียรัง คือหมายความว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้เดินหน้าที่จะต่อสู้ให้กัมพูชาได้เอกราชนะคะจนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนกับช่วงชิงบทบาทสำคัญให้แก่ตนเองตอนที่จลนาประชาธิปไตยเป็นผู้ที่มีความแหลมคมแล้วก็เป็นผู้ที่ สร้างความชอบธรรมโดยการจัดตั้งรัฐธรรมนูญฉบับเฉพาะกาลขึ้นมาแล้วก็เลือกตั้งเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะเข้าสู่การเจรจาจากฝรั่งเศสคือต้องยอมรับว่าในเมื่อฝรั่งเศสไม่ให้เอกราชเหมือนกับที่ทำกับเวียดนาม กัมพูชาก็ใช้วิธีมีการเลือกตั้งมีอะไรต่างๆแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลแบบเฉพาะกาลของตัวเองขึ้นมาแต่สำหรับสถานะของราชสำนักแล้วเขาก็มีความไม่สบายอกสบายใจว่าถ้าปล่อยไปเป็นเช่นนี้นะถ้าเกิดว่าฝรั่งเศสยอมให้เอกราชกับกัมพูชาแล้วณวันนั้นเกิดกลุ่มของฝ่ายประชาธิปไตยแข็งแรงขึ้นมาแล้วก็ตัดสินใจที่จะร่างรัฐธรรมนูญโดยไม่ได้ให้ความสำคัญต่อพระมหากษัตริย์ทั้งๆที่จริงๆแล้วในการร่างรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นฉบับเฉพาะกาลหรือฉบับต่อมาหลังจากที่ฝรั่งเศสให้เอกราชอย่างสมบูรณ์เนี่ยคณะประชาธิปไตยก็ยังดำรงฐานะของประมุขที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่ครั้นั้นใช่ไหมคะพระองค์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไว้วางพระทัยในประชาชนของพระองค์แต่พระองค์กลับให้ความสำคัญทีนี้จารีตจริงๆของอดีตกษัตริย์นโรดมสีหนุเนี่ยเป็นอย่างไรทำไมพระองค์ถึงกระโจนเข้ามาสู่ความเป็นนักปกครองบ้านเมืองนะคะจริงๆมันก็ไม่มากนิดเดียวแต่ว่าดิฉันก็ใช้เวลาถอดรหัสคำพูดของพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยได้รับการทำนายทางโหราศาสตร์ก็หมายความว่าสำนักโหราของราชสำนักขแมรหรือสำนักกัมโพชเวลานั้นเมื่อเสด็จสีหนุเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นเจ้าชายน้อยจากพระมารดาซึ่งเป็นพระธิดาในกษัตริย์ศรีสวัสดิ์มุนิวงศ์พระนางกุสุมานารีรัตนาเนี่ยกับเจ้าชายฝ่ายนโรดมสรามนิตอันนี้เป็นชั้นหลานในด้านฐานันดรศักดิ์จะเป็นชั้นรองจากพระมารดานโรดมสีหนุทีนี้พระองค์เนี่ยได้ถูกความเชื่อแบบสำนักฝ่ายในฝ่ายในก็คือกลุ่มของฝ่ายสตรีนางในในราชสำนักกัมโพชเนี่ยเจ้านายฝ่ายในหรือว่าฝ่ายสตรีเนี่ยแล้วก็ มีความเชื่อทางโหราศาสตร์ว่าต้องเลี้ยงดูพระองค์อย่างเคร่งครัดเพราะว่าพระองค์นี้มีแนวโน้มจะไปสู่ความเป็นสมัยนิยมคือกษัตริย์นโรดมเนี่ยตอนเด็กๆพระองค์มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักกีฬาพระองค์ทรงโปรดปรานกีฬา 2-3 ประเภท การหมกมุ่นด้านการกีฬาเหล่านั้นเนี่ยก็สร้างความไม่สบายอกสบายใจแก่เจ้านายฝ่ายในที่ต้องการให้พระองค์เนี่ยสนใจอยู่กับศาสตร์วิชาโบราณของเขมรในตอนนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อว่าพระองค์เนี่ยจะต้องถูกเลี้ยงดูจากชั้นราชสำนักชั้นรองจากชั้นเจ้าฟ้าลงมานะคะก็ดูแลพระองค์แต่ต่อมาก็ได้ถวายคืนตอนที่พระองค์เริ่มจะโตเป็นหนุ่มแล้วก็ต้องเสด็จไปศึกษาต่อที่โรงเรียนมัธยมใน กรุงไซ่ง่อน นี่เป็นเรื่องเล่าคร่าวๆนะคะแต่ในส่วนของกษัตริย์นโรดมสีหนุเองก็เล่าถึงว่าพระองค์เนี่ยถูกทำนายทายทักจากโหราจารย์ แห่งราชสำนักเขมรว่าพระองค์เนี่ยมีศัตรูเพื่อไม่ให้ชีวิตของพระองค์นี้ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูพระองค์เหมาะที่จะอยู่ต่างประเทศบันทึกในเกร็ดประวัติตอนนี้บางฉบับก็กล่าวว่าเป็นแค่ศัตรูแบบกระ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 คือยังไงล่ะคะกระกระก็คือไม่สู้จะเป็นพวกที่มีพลังอำนาจวาสนาที่สูงส่งมากนักถ้าพระองค์จะต่อสู้กับกลุ่มพวกนี้กลุ่มเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ชนะพระองค์ได้นะคะและกลุ่มเหล่านั้นที่กล่าวถึงว่าเป็นพวกศัตรูแบบกระกระหนึ่งในนั้นก็คือคณะจลนาประชาธิปไตยมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เราเชื่อว่าในช่วงเวลาของพระองค์เนี่ยทรงมีความเชื่อด้านโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นยุคกลุ่มคณะประชาธิปไตยน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นศัตรูกระกระของพระองค์ใช่ไหมคะพอต่อมาในสมัยเขมรแดงพระองค์ก็ยอมพูดเรื่องที่พระองค์เนี่ยเคยสุบินว่ากัมพูชาเนี่ยมีแต่ความมืดก็คือในยุคของเขมรแดงแต่ว่าดิฉันอยากจะกลับเข้าไปสู่ในทศวรรษ 1950 ตอนที่กัมพูชาเริ่มจะมีรัฐธรรมนูญปฐมบทฉบับแรกแล้วก็นำมาซึ่งทำให้อดีตกษัตริย์พระองค์นี้สละราชบัลลังก์แล้วก็ลงมาเล่นการเมืองในปี 1955 ว่าพระองค์กล่าวถึงว่าศัตรูกระกระของพระองค์เนี่ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ดิฉันก็ขอบคุณด้วยที่รื้อฟื้นว่ามันมีเหตุการณ์ที่พระองค์มักจะกล่าวถึงจุดเปลี่ยนของการเมืองกัมพูชาก็คือว่าพระองค์เนี่ยถูกลิขิตไว้แล้วด้วยดวงชะตาของฟ้าดินที่กล่าวว่าพระองค์มีศัตรูที่จะ ทำลายล้างพระองค์อยู่เสมอแล้วก็หนึ่งในนั้นศัตรูของพระองค์นี่คือฝ่ายประชาธิปไตยคือตอนที่พระองค์ถูกทำรัฐประหารในเดือนมีนาคม 1970 ซึ่งพระองค์ได้รับการทูลถวายจากโหราจารย์ว่าไม่อยากให้พระองค์เนี่ยเดินทางออกนอกประเทศโดยเฉพาะในวันที่ไม่เป็นมงคลแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลื่อนเวลาพระองค์ก็ตัดสินพระทัยที่จะเดินทางไปตามเวลาดังกล่าวก็มีเรื่องขำๆนะคะว่าบรรดาศัตรูกระกระเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรต่อพระองค์ได้แต่ เนื่องจากพระองค์เป็นดวงตกภพมรณะก็คือว่าต้องไปเปลี่ยนที่หรือว่าไปอยู่ต่างแดนเพื่อที่จะให้เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ของศัตรูเนี่ยได้เปลี่ยนผันและกลายเป็นดีในที่สุดนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในช่วงที่พรรคของพระองค์ซึ่งท้ายที่สุดก็เปลี่ยนเป็นระบอบที่ชื่อว่าสังคมเรียกนิยมเนี่ยเมื่อได้รับชัยชนะมาตลอดเวลาตั้งแต่ 1955 ถึง 1970 เนี่ยพระองค์ใช้เวลาไปกับการเดินทางไปต่างประเทศมาก จนถูกกล่าวหาว่าได้ใช้งบประมาณไปกับความสำราญนะคะ ถึงขั้นว่าสร้างตำหนักฤดูร้อนขึ้นมาในฝรั่งเศสด้วยซ้ำไป แล้วก็พอถึงเดือนมีนาคม พระองค์ก็ต้องเสด็จไปที่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆกัมมะในจุดนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นเรื่องของภพมรณะที่เป็นจุดอับเป็นฐานราหูที่ทำให้พระองค์ต้องประสบชะตากรรมอะไรต่างๆ ถ้าเรามองในเรื่องโหราศาสตร์ที่มันเป็นวงจรของการกระทำในส่วนของพระองค์แล้วเนี่ยพระองค์ก็เคยแย้งว่าพระองค์เนี่ยได้รับการทำนายมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าสิ่งที่จะทำให้พระองค์เนี่ยอัปเปหิไปจากเหล่าศัตรูทั้งมวลก็คือการเสด็จไปต่างประเทศนั่นเอง